SunitJo Travel Channel ครับโอ้ปลาคังนะฮะ นี่ครับ เป็นร้านข้าวต้ม ห่อรถกระบะเคลื่อนที่นะครับนี่มาดูเมนูต่อไปดีกว่าว่าเขา ทำอะไรเอ่ยนะครับ เมนูต่อไปคือ
อ่าผัดพริกแกงหมูค่ะ
ผัดพริกแกงหมูอ่า มาสั่งแล้วสั่งเขาเลย
อุ้ยขอไม่เอาไม่เผ็ดมาก
โอ้ยพริกพริกแกงหอมมาก
เมืองกาญ
ไม่ผัดพริกแกงหมู
นี่มีด้วย
อืมอยู่เหนือควันดีกว่า เมนูนี้ไฟไม่ลุกนะฮะ
ไปลูกไปลูก ปลา
ส่วนผสมเขาอยู่กองอยู่นี้หมดเลยนะครับว่าทุกเมนูจะเอาส่วนผสมจากตรงนี้ไปใช้นะฮะ อันนี้เป็นน้ำซุปนะครับไม่ใช่น้ำเปล่านะน้ำซุป
ค่ะ
อ๋อใส่พริกใส่ใบมะกรูดไปเพิ่มสีสัน อันนี้เป็นกับหรือเป็นราดข้าวครับ
เป็นกับข้าวค่ะ
อันนี้เป็นกับข้าวนะฮะ ที่นี่ราดข้าวเขาก็ทำนะครับ ราดข้าวทำไหม
ทำค่ะ
ทำอ่า <coughs> โอ้นะครับอาหารตามสั่ง ข้าวสวยไก่ล้วนเค็มเป็ดพะโล้ ปลาคัง ขึ้นชื่อมากโอ้โหดีนะผมไม่อยู่เหนือลมฉุนมาก ถ้าเกิดฉุนคือคืออร่อยนะฮะ นี่บรรยากาศของร้านนะฮะ โอ้ทำเร็วมากแต่ละเมนูนะ เรารอลูกค้ารอแป๊บเดียวเอง ได้ทานครับ ต่อไปมีออเดอร์อะไรครับ อ๋อยังยังยังว่างอยู่
ยังไม่ได้ดูบิลเลย
อ๋อดูบิลก่อนดูบิลก่อน ผมอยากดูเมนูแปลกๆ
ไม่มีอะไรแบบปลาคัง
ปลาคังเหรอ อ๋อต้องมาดูบิลก่อนนะ
ต้มยำทะเลน้ำใสคน
ตรงนี้เป็นร้านเปิดนะครับเป็นร้านเปิด คือสั่งตรงนี้แล้วก็ นั่งทานกันข้างนี้เลยนะครับ ผมชอบหมูกรอบมากชิ้นใหญ่มากนะ ชิ้นใหญ่มากโอ้น่าจะหลายโลชิ้นนี้นะ อ่ามาดูเมนูต่อไปครับ
เมนูนี้ลูกค้าก็ให้เอาน้ำมันนี้ผัดนะ ไฟแดงก็เอา
อ๋อมีมีหมูไฟแดงด้วย เมนูต่อไปหมูกรอบอีกแล้วครับท่านหมูกรอบครับ กำลังแล่เลย หมูกรอบนี่ทำเองนะฮะสูตรสูตรเฉพาะตัวนะ
ค่ะ
หืมกรอบน่าทานมากชิ้นใหญ่ ตอนใหญ่มาก แม่ค้าก็เป็นคนเมืองกาญนะครับ
ค่ะเมืองกาญค่ะ
อ๋อเมืองกาญนะดูชิ้นใหญ่มากครับ
ใหญ่เหรอ
ก็ถ้าชิ้นใหญ่มันจะมันจะสะใจนี่ยังเล็กอยู่เหรอ
นี่เล็ก <laughs> เล็กอยู่
อันนี้ไฟแดงไหมครับเนี่ย
ไม่แดง
อ๋อไม่แดงอีกแล้ว บอกไม่แดงไม่แดงเห็นไฟลุกทุกทีนะครับ
ผัดกะเพราผัด
คนไทยนี่ชอบทานเผ็ดนะเพราะว่าอะไรก็ต้องมีพริกไปหมดเลยนะฮะ
ใช่
นี่ครับ
ไม่พริกไม่อร่อย
ไม่มีพริกไม่อร่อยพี่เขาบอกนะ
อันนี้อะไรเอ่ย
ครับ
ต้มยำกุ้งหมึกน้ำใส
อ๋อยังยังเดี๋ยวกำลังทำบ้านอยู่ค่ะนี่
นี่ไฟเริ่มลุกแล้ว
เป็นคิวกันค่ะ ทำให้เสร็จได้ได้แล้ว
โอ้มีใบกะเพราอ๋อกะเพรากะเพราหมูกรอบนึกว่าอะไรกะเพราหมูกรอบครับ
กรอบค่ะ
ของแท้ต้องไฟแดงครับ
ใช่
เสร็จแล้ว อ๋อนี่ราดข้าว
จ้ะ
อุ้ยราดข้าวหมูขนาดนั้นเลยจานเท่าไหร่ครับแบบนั้น ห้าสิบได้ไหม
สามห้าค่ะ
สามสิบห้าบาท อู้ถูกมาก โอ้ผมเอาบ้างนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งหมูกรอบดีกว่าจานใหญ่มากเลย
กินหมดบ้าง
โอ้หมูครึ่งโลได้ครับ
อันนี้อันนี้ถ่ายหม้อเลยนะหม้อมันดำละ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับร้านข้าวต้มก็แบบนี้นะเขินหน่อยนะครับร้านข้าวต้มเพราะว่าต้องผัดไวทำไวนะครับ ต่อไปเมนู อ๋อกุ้ง
ต้มยำทะเลค่ะ
ต้มยำทะเล
ใช่ไหมคะ
น้ำใส
ใช่ถูกต้อง
ต้มยำต้องใส่เห็ดด้วย
ปึ๊บปึ๊บ
นี่แอบมาตีท้ายครัวเลยนะครับวันนี้นะครับ
คือไทยครัวหนูอะ
<laughs> เจาะลึกถึงร้านเขาเลยนะครับมีชื่อร้านไหมฮะไม่ไม่มี
มีร้านชัยสี่ค่ะ
ร้านอะไรนะ
ร้านชัยสี่ค่ะ
ร้านชัยสี่
อ่า
อ๋อไม่ใช่หมี่เกี๊ยวเอาเจ้าด้วยกันเหรอ
เจ้าเดียวกันค่ะ
อ๋อนะลูกชาย
ลูกชายค่ะ
อ๋อลูกชายอันนี้คุณแม่เขาขายข้าวต้มข้างกันนะฮะตรงซอย
ลูกชาย
ถนนโต้รุ่งนะฮะ
อย่ามองตรงนี้นะ
ครับ
อันนี้น้ำใสใช่ไหมคะ
อ๋อน้ำใส หมึกกุ้ง
เผ็ดไหมคะ ด้วยนะ ค่ะ
มะนาว ที่เขาต้องใช้ไฟแรงเพราะว่าต้องต้องมันจะทำให้สุกเร็วขึ้นนะก็ต้องทานเวลา นี่เป็นไงครับ พริกนี้เอาใส่ทั้งเม็ดเลยนะ
อ่าเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วแป๊บเดียว
อ่ารับด้วยแล้ว
หนึ่งเมนู
ข้าวผัดหมูไม่ใส่ผัก เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
นี่มาแล้วต่อไป น่าจะเป็นผมหมูไฟแดงหรือเปล่าเมนูต่อไปนะฮะ
ไม่รู้ <laughs>
เห็นมีออเดอร์มาเมื่อกี้ที่เอาน้ำมันนั่นผัดอ่ะ
ยังยังไม่มา
ยังไม่ถึงคิว
เดี๋ยวก่อนนะคะพี่แป๊บนึงหนูยังไอ้นี่ยัง ไอ้นี่ยังผัดยังยังไม่ผัด รอใช่ไหม
อ๋อนี่ก็ต้องมาดูบินก่อนนะฮะมาดูโพยก่อนว่าต่อไปเมนูอะไร เลขที่ออก
กะเพรากุ้ง
แม่ต้มยำอะไร
เลขที่ออกคือ
พิเศษ
กะเพรากุ้งพิเศษ
แม่ต้มยำอะไร
ข้าวหน่อยเนาะ
หกสิบหรือเจ็ดสิบ
ราดข้าวนะฮะกะเพรากุ้งพิเศษราดข้าว
เจ็ดสิบห้าสิบบาท
ชิ้นใหญ่สะใจมาก มาดูเมนูต่อไปครับกะเพรากุ้ง กะเพรากุ้งราดข้าวนะฮะ ใช้กุ้งประมาณ
อย่างอย่างที่สุดจะได้
กะเพรากุ้งนี่ใช้กุ้งประมาณสี่ตัวนะฮะ
จ้ะ
ตัวละโลนะครับ
ตัวละ
<laughs> อ๋อเป็นกุ้งขาว
อ่ะยิงถามไม่หน่อยผักกะเพรากุ้งไม่เผ็ดอันนี้แล้วนี่ไอ้คนบ้าทำอะ
กุ้งขาวธรรมดา อ่า ไหนคนไหนเปลี่ยนเปลี่ยนคนเหรอ
เปลี่ยนเป็นคนละ
นี่เปลี่ยนกุ๊กนะฮะนี่กุ๊กมือโปรครับคนนี้อ่า
ยังไง
ไฟแดงไฟแดงอันนี้ไฟแดงป่ะไม่รู้เมนูนี้
ของน้องนาย
ไม่แดง
นี่อะไรอ่ะ
พริกน้อยพริกน้อยของน้องนาย
นี่ครับของแท้ต้องต้องไฟแดงนะ
อืมมันเป็นกะเพราใช่ไหม
กะเพรา
น้อย
ไก่รวนค่ะ
ของน้องนายเผ็ดปะเนี่ย
เผ็ดน้อยไม่ข้าวน้อย ไม่มันเลย
ไฟดับนะครับ ไฟดับเล็กน้อยไม่เป็นไร
ใส่ไม่ใส่พริกเด้อ อ่าแล้ว
แล้ว ใส่น้ำซุปนิดนึง เสร็จแล้วครับเมนู ราดข้าวครับกะเพรากุ้ง ต่อไป ต่อไปน่าจะไก่รวนเค็มแน่นอน
ไก่รวนเค็มรัดข้าวสามกล่องค่ะ
ไก่รวนเค็มราดข้าว โอ้โหไก่รวนเค็ม เค็มเค็มนี่มันเค็มด้วยน้ำปลาหรือว่าอ่าเกลือครับ
น้ำ
เค็ม
ซอสค่ะ
อ๋อมีซอสซอสสูตรของเขา
แม่อันนี้ขอใช้น้ำมันก้นหนึ่งนะ
โอเคยังไม่ถึงค่ะ
คิวต่อไปไก่รวนเค็มน่าจะทำง่ายนะฮะไม่ยาก
ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะ นี่ทำคนเดียวบานเลย ยังยัง
อ๋อไก่นี่ไก่รวนเค็มนี่เป็นไก่ที่ว่า เป็นไก่ไก่ตอนนะฮะมันสุกแล้วนะ ไก่นึ่งอ่ะครับ
นี่อะไรเนี่ย อะไร
อะไรวะ
อ่ะโอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ อ่าร้านข้าวต้ม รถ รถกระบะนะครับ เปิดเปิดท้ายขายกันเลยนะครับตรงนี้ครับ โอ้โหวัตถุดิบเขาน่าทานมากสดๆทางนั้นเลย ผักบุ้งนี่ผักบุ้งไฟแดงนี่แดงแน่เนี่ยชุดเนี้ย ไม่รู้ใกล้ถึงคิวหรือยัง
ใส่รวนก่อนค่ะ
ผักบุ้งไฟแดงแบบโยนไหมพี่ที่ผมเห็นหลายเจ้าเขาจะโยนแบบปู้แล้วก็มีคนไปรับเงี้ย
ไม่ค่ะ
ไม่นะ เออแบบนั้นเขาเรียกว่าผักบุ้งลอยฟ้า ผักบุ้งลอยฟ้านะฮะเคยเห็นนะครับ หมูกรอบนี่ขายดีมากเลยนะ สงสัยแกทำหมูกรอบอร่อยอะดูนะน่ากินมาก
ลองชิมไหม
ลองชิมเดี๋ยวผมต้องไปหา กันก่อนว่าแกเดินไปไหนไม่รู้ ดูครับสับขนาดนี้นะครับจานละ สามสิบห้าบาทโอ้โหได้หมูเยอะมากเลยคุ้มเลยนะฮะเนี่ยถ้าใครหิวหิวนะอิ่มเลย หมูกรอบครับ
อ่ากะเพราหมูกรอบ
อ๋อเขาจะจัดไว้ตรงนี้นะ
ต้มยำไก่
โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ